สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะมา พูดคุยเกี่ยวกับการใช้มูลสัตว์ขี้งัวนะครับ ขี้งัวที่ผมเก็บไว้ก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับขี้งัวป่น นะครับ นี่ ก็ สามารถเอาไป หว่านนาได้เลยนะครับ อันนี้คือลักษณะขี้งัวที่ผมเก็บไว้นะครับ เป็นล็อตๆนะครับ ทุกๆเดือนผมก็จะตักขี้งัวเหล่านี้นะครับ แล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในร่มนะครับ แล้วก็ รอช่วงหน้าแล้งนะครับ หรือหลังเมษาเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงเมษาเนี่ยช่วงที่ผมบอกว่าเมษาเนี่ย จะเป็นฤดูที่ค่อนข้างจะ ไม่ทำนานะครับ หรือว่าเราจะยังไม่ทำนากันนะครับ ก็จริงๆอ่ะผมควรจะทำ ตั้งแต่อีรุ่นที่ ผมเพิ่งทำไอ้61เนี่ยไปนะครับ จริงๆผมควรจะต้องยังไม่ควรทำนะครับ ในความเป็นจริงอ่ะ ผมควรจริงๆตอนนี้ผมต้องบำรุงดินแล้วนะครับ เพื่อเอาไปทำหลัง เมษานะครับ หรือรอฝน นะครับ อันนี้ก็คือขี้งัวที่ตุนไว้นะครับ แต่ละ ละลอกนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ผมก็จะตักขี้งัวใส่กระสอบตุนไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่สาลี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปลงนานะครับ อัตราที่ผมใช้อยู่ก็ขี้งัวนะครับสำหรับขี้งัวจะบอกเคล็ดลับนะครับว่า ขี้งัวเนี่ย ที่ผมตุนไว้เนี่ย ขี้งัวเนี่ยผมจะใช้อยู่ประมาณ150ลูกนะครับ ต่อ5ไร่ นะครับ ดีดไว้เลยถ้าเป็นขี้งัวป่นนะครับขี้งัวผง ก็150ลูกนะครับ ต่อ5ไร่ ถ้าเป็นขี้หมูนะครับขี้หมูอัดเม็ดก็ให้พี่ๆใส่ในอัตรา20กิโลนะครับ หรือขี้หมูเนี่ย20กิโลต่อไร่นะครับ ก็คือ ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ของผมเนี่ย ถ้าเราขายนะครับ ถ้าเป็นฤดูปกติเนี่ยผมใส่นาผมหมดเนี่ยนะครับ นาที่ผมจะใส่เนี่ยก็คือ10ไร่นะครับ ก็คือ9ไร่10ไร่ประมาณ11 12ไร่นะครับ ที่ผมจะใส่วันนี้นะครับ เราก็จะเอา ขี้งัวเหล่านี้ไปใส่นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ทำการเอาน้ำ ขี้หมูนะครับ หรือว่าน้ำบ่อขี้หมูเนี่ยของเขาเนี่ยนะครับ ที่เขาให้ผมเนี่ย ผมก็จะเอามาใส่นานะครับ ปนกับขี้งัวนะครับ แล้วก็ทำการซื้อกินแคร์นะครับ หรือปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นเคมีอินทรีย์นะครับ ประมาณนั้นเป็นที่มันเขียนว่าแคลเซียมโบรอนนะครับ เอามา หว่านในนาเรานะครับ เมื่อหว่านในนาเราเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะทำการไถกบนะครับ หมักไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไถกบนะครับ ไถกบแล้วผมก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ทิ้ง แช่ทั้งน้ำขี้หมูแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยน้ำขี้หมูเนี่ยมันจะเร่งใบเร่งดินเร่งทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมาก เพราะว่าในขี้หมูเนี่ยมียูเรียเยอะนะครับ เยอะกว่าขี้งัวเนี่ยหลายสิบเท่านะครับ อันนี้ก็คือแปลงหญ้าที่เราเอาน้ำขี้หมูนะครับ น้ำขี้หมูมาใส่เห็นไหมครับ ลักษณะ การเขียวการงามนี่งามมากเขียวมากนะครับ เขียวจนหญ้าเนี่ยมันเวอร์ไปเลยนะครับ ก็นี่คือวิธีการดูแลทั้งหญ้าทั้งข้าวของผมนะครับ แล้วก็การบำรุงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็คนเดียวนะครับ คงไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าเทยังไง ก็เทเป็นแถวๆหรือลายๆไปนะครับ ก็คือโยนกระสอบ นะครับ ขี่ขูบแล้วก็โยนกระสอบคนเดียวนะครับทำคนเดียวเพราะว่า ไม่ได้มีใครช่วยหรือจ้างใคร ค่อยๆทำไปครับ เพราะว่าเวลาว่างเราเยอะนะครับ กว่าจะเข้าถึง ฤดูฝนเนี่ยนะครับ มันใช้เวลาเยอะนะครับ ก็ ใช้เวลาในการทำเนี่ยเยอะมากนะครับ กว่าเราจะบำรุงดินตรงเนี้ย เพราะว่าผมบอกแล้วว่ามันได้ประโยชน์ ทั้งการ บำรุงดินนะครับ ทั้งการล่อหญ้าล่อข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แล้วตอนเราหมักเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ ฉีดนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าอีกทีกว่าเราจะเริ่มทำเริ่มไถก็ใช้เวลานะครับ ก็ บอกไว้นะครับ ก็ ขอ บอกอีกทีว่าผมก็ใส่นะครับ อินทรีย์ไม่ใช่ไม่ใส่ แต่ขอย้ำก่อนว่าดินทุกท่านเนี่ย ต้องไม่ได้ไร่ละตันนะครับ หรือว่าทำแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ เราถึงค่อย ใส่ขี้งัวขี้ไก่เข้าไปนะครับ ขี้งัวขี้หมูขี้ไก่นะครับ เพราะว่าถ้าเรา ใส่เลยเนี่ย โดยที่เรายังไม่รู้จักดินเราเลยเนี่ยนะครับ เราใส่ลงไปเลยเนี่ย เรายังไม่รู้จักดินนะครับ ผมกลัวมันจะงามไปนะครับ กลัวเราจะคุมไม่ได้ แล้วผมก็ต้องบอกเสมอว่าการใส่อินทรีย์วัตถุเนี่ย จะเป็นขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวเนี่ย ใส่แล้วเนี่ย เราต้องทำการ ไถกบนะครับ หรือใส่พวกมูลสัตว์ลงไปแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการซื้อปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ที่เขียนว่าแคลเซียมนะครับ หรือพวกไดโนไมต์นะครับ มาหว่านด้วย แล้วก็ไถกบทิ้งไว้ อันนี้คือเป็นวิธีการหมักนะครับ แล้วแถมล่อข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เหมือนที่ผมทำคลิปไว้ว่าการล่อข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ย กับการจะล่อข้าวดีดข้าวเด้งให้มีประโยชน์ที่สุดเนี่ย เราจะต้องใส่ขี้ลงไปด้วยนะครับ เพื่อ ทำทีเดียวให้มันได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ใช่ทำทีละอย่างมันเหนื่อยนะครับ แล้วการใส่อินทรีย์วัตถุลงไป เราก็จำเป็นต้อง บำรุงนะครับบำรุงด้วยปุ๋ยเคมีด้วย เพราะว่าเคมีเนี่ยมันจะไปช่วยดึงอินทรีย์ด้วยนะครับ อินทรีย์ก็จะไปช่วยปลดปล่อยเคมีนะครับ มันจะทำงานหน้าที่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ ขอพูดเกี่ยวกับแค่นี้นะครับ ถ้าท่านไหนมีคำถามแล้วก็ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับก็ขอย้ำสรุปอีกทีว่า ขี้หมูเนี่ยใส่20กิโลต่อไร่นะครับขี้งัวเนี่ยใส่150ลูกต่อ5ไร่นะครับ ก็ใส่แบบนี้แล้วเราก็ทำการ ซื้อ กรีนแคร์นะครับหรือปุ๋ยที่เป็นไดโนไมต์หรือว่าเป็น ปุ๋ยแคลเซียมนะครับที่มันเขียนว่าแคลเซียมลดดินเป็นกรดดินเค็มดินเปรี้ยวนะครับใส่ลงไปด้วยนะครับแล้วเราก็ไถกบนะครับหรือว่ารอฝนก่อนหรือว่าถ้ามีน้ำเนี่ยเราก็เอาน้ำวิทใส่นะครับวิทใส่แล้วก็รอก่อนนะครับรอให้ดินมันแห้งยุบไปแล้วมีลักษณะหญ้าหรือลูกพุขึ้นนะครับ หรือทิ้งไว้เลยไถวิทน้ำใส่แล้วทิ้งไว้เลยเดือนหนึ่งนะครับแล้วค่อยไปไถกบนะครับเพื่อฆ่าทั้งหญ้า ฆ่าทั้งข้าวดีดข้าวเด้งหรือข้าวเหลือข้าวหลงนะครับ แล้วก็ขอฝากความรู้อีกหนึ่งเรื่องนะครับว่า แปลงนาแต่ละแปลงเนี่ยเราเคยทำข้าวหนัก ก็ให้ทำข้าวหนักไปนะครับแปลงนาเคยทำข้าวอายุสั้นเนี่ยก็ให้ทำข้าวอายุสั้นไปอย่าทำข้าวหนักข้าวเบาปนกันเพราะมันจะกลายเป็นข้าวลูกผสมหรือข้าวแบบ เขาเรียกว่าออกรวงไม่เสมอกันหรือว่าบางทีก็เป็นข้าวเหลือจากเช่น85เนี่ยเราปลูก85แล้วเราก็ย้ายไปปลูก61เนี่ยนะครับฉะนั้นเราก็จะได้ผล85ไปด้วยนะครับอย่างเงี้ยมันจะสลับกันนะครับทำให้ผลผลิตเนี่ยอาจจะไม่ดีในรอบแรกนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปนะครับการ พูดถึงเรื่องมูลสัตว์นะครับว่า กับผมเนี่ยใส่ไหมแล้วก็มีพี่ๆอยากเห็นนะครับวันนี้ก็คงถ่ายแค่ว่าขึ้นสาลี่นะครับแล้วก็การ เก็บขี้งัวของผมเนี่ยผมก็จะเก็บในช่วงที่หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งตุนไว้นะครับตุนไว้แล้วผมก็ เอาไปใส่ในช่วงที่ผมไม่ได้ทำข้าวหรือพักผ่อนนะครับเป็นช่วงที่เราพักฤดูการทำนะครับก็คือเดี๋ยวเกี่ยว61รุ่นเนี้ยผมก็จะทำการพักแล้วก็ตักขี้งัวไปใส่นะครับแล้วก็วิทน้ำ ขี้หมูนะครับแต่เป็นพวกท่านคงไม่มีน้ำขี้หมูเดี๋ยว พวกท่านก็คงจะมีแค่ใส่ขี้หมูอัดเม็ดกับ ขี้งัวขี้ไก่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ทำการวิทน้ำใส่แล้วก็ล่อข้าวดิกข้าวเด้งล่อหญ้าขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ค่อยไถจะดีกว่านะครับวันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนะครับดีๆที่อยากจะบอกแล้วก็แชร์นะครับว่าลองทำดูนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ